สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะมาทำงานขึ้นฟางนะ มีออเดอร์ค้างอีกเยอะมาก แต่มันช่วงนี้มันหน้าฝนนะคะ ก็ คือมันขนส่งมันลำบากเนาะ ว่ามันติดฝนนะคะ วันนี้แดดดีก็เลยมาส่งอีกเจ้าหนึ่งนะคะ 500 ก้อนนะคะ ที่อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ตอนนี้กำลังขึ้นฟางอยู่นะคะ ขึ้นไปแล้วนะคะ ส่วนหนึ่ง ก็สำหรับประเด็นข่าวนะคะที่ร้อนแรงอยู่ในโซเชียลทุกวันวันนี้นะคะ ประเด็นข่าววันนี้ก็คือมีการไปสืบหาความจริงนะ มีการไปสืบหาความจริงในเรื่องของป๋าช่างแม่งนะคะ ว่าเสียชีวิตจริงหรือไม่ หรือยังอยู่ หรืออะไรแบบไหนนะคะ ก็คนที่ไปสืบหาความจริงก็คือพี่ยูโรเนาะ พี่ยูโรธิดาเศรษฐีนะคะ ที่เรารู้จักในชื่อช่องเนาะค่ะ ก็ได้ไปถึงที่นะคะ ถึงที่พักเลยนะคะ ถึงบ้านของป๋าช่างแม่งนะคะ แต่ก็ไม่เจอใครนะคะ แล้วก็ได้ฝากเบอร์โทรไว้กับแม่บ้านนะคะ ฝากเบอร์โทรกับแม่บ้านเพื่อที่ให้แฟนของป๋าติดต่อกลับนะคะ <coughs> ทางพี่ยูโรพอไปถึงแล้วไม่ได้เจอก็เดินทางกลับเนาะ เดินทางกลับมา ทีเนี้ยพอออกมาแล้วอ่ะ แฟนของป๋าก็ได้โทรติดต่อกลับมานะคะ ว่าป๋าได้เสียชีวิตแล้วจริงๆ ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมนะคะ ซึ่งถ้าจะไล่ไปมันก็จะเดือนหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ก็ได้บอกว่ามีอะไรนะ หลุมฝังศพ บอกพิกัดให้กับพี่ยูโรนะคะ แต่ทีนี้พี่ยูโรได้ออกมาแล้วอะ ออกมาจากเมืองแล้ว ก็เลยไม่สะดวกที่จะไปวันนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขอแสดงความอาลัยเนาะค่ะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นเรื่องจริงนะคะ แต่ว่าเรื่องแบบนี้เนาะ มันก็ไม่น่าจะมาล้อเล่นกันหรอกใช่ไหม ก็ขอแสดงความอาลัย แล้วก็ขอให้ป๋าช่างแม่งนะคะ ไปสู่ภพภูมิที่ดีเนาะ ถ้า มีโอกาสเดี๋ยวก็จะไปทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้อะนะคะ ค่ะ เรื่องนี้อันที่จริงมันก็ยากที่จะเชื่อนะคะ ในความรู้สึกของพอลลี่เองอะนะคะ มันยากที่จะเชื่อเพราะอะไร เพราะว่ามันไม่มีหลักฐานที่เป็นหลักฐานยืนยันในการเสียชีวิต มันมีแค่คำบอกเล่านะคะ มีแค่คำบอกเล่าจากแฟนของป๋าใช่ไหม แต่คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะเอามาล้อเล่นกันเนาะพี่น้องเนาะในความรู้สึกของเรา เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะ แต่ว่าในใจแล้วคือมีความเชื่อน้อยมากว่าป๋าเสียชีวิตนะ ค่ะ ก็ <sighs> ยังไงล่ะ ถ้าสมมติว่าป๋ายังมีชีวิตอยู่ เขาก็คงมีเหตุผลที่ทำแบบนี้เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าป๋าเสียชีวิตไปแล้วก็ขออโหสิกรรมนะคะให้ป๋าแล้วก็ขอให้ป๋าไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วกันเนาะ ค่ะ มันมี เขาเรียกว่าอะไร ข้อ เขาเรียกว่า มันมีจุดที่ <coughs> ทำให้เราสงสัยนะ มันมีข้อสงสัยหลายข้อมากๆนะคะ ข้อสงสัยหลายข้อมากๆกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาพูดกันเล่นๆเนาะแต่อันที่จริงถ้าสมมติว่ามีการเสียชีวิตนะอย่างน้อยๆนะคะ ถ้าคนที่ไปอยู่ต่างประเทศนะมันจะต้องเช็คได้ใช่ไหมจะต้องเช็คได้แล้วก็มันไม่ใช่แบบนี้อะ <laughs> นะคะ มันจะต้องมีการเช็คได้ในที่สถานทูตหรือว่าที่อะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหม แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานอื่นไงนอกจากคำบอกเล่าคำบอกกล่าวจากแฟนของป๋าช่างแม่งเนาะถ้างั้นก็ถ้าสมมุติว่าป๋าอยากให้เข้าใจว่าเสียชีวิตแล้ว แล้วก็ขออโหสิกรรม แล้วก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วกันเนาะใช่ไหม FC สำหรับเรื่องนี้มันก็น่าจะจบประเด็นนี้เนาะถ้าสมมติว่าป๋ายังมีชีวิตอยู่ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงใช่ไหม แต่ถ้าเสียไปจริงๆก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีนะคะใช่ไหม ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เนาะ ค่ะ วันนี้นะคะมาขึ้นฟางนะคะ ที่สกลนครนะคะ ไปส่งที่ขอนแก่นนะคะ วันนี้ฝนฟ้าเปิดดีมากนะคะ แต่ว่ารอบเย็นไม่แน่ใจว่าจะอันนี้หรือเปล่า <laughs> จะตกหรือเปล่านะคะ เอาไปน่าจะ 500 ก้อนนะคะ วันนี้ไม่ได้เอาลูกมาด้วย แล้วทางเข้าก็ไม่รู้จะออกได้หรือเปล่านะ แต่ว่าแดดแบบนี้ก็น่า ครึ้มมาแล้วนะคะ แดดแบบนี้ก็น่าจะออกได้อยู่หรอก แต่ว่าในการสวิงทางออกมันจะต้องทำไงอะ <laughs> เขาเรียกว่าวงเลี้ยวนะ มันไม่พอนะพี่น้อง ค่ะ นี่นะคะ ก็ทยอยขึ้น ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้นะคะ ก็ในมุมของพอลลี่นะคะ ก็ไม่ว่าป๋าจะยังมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตนะคะ ก็ขอให้มันเป็นเหตุผลของป๋าแล้วกันเนาะค่ะ แต่ถ้าไม่มีชีวิตแล้วก็ขออโหสิกรรม แล้วก็ขอให้ไปสู่ภพภูมิที่ดี ถ้าสมมติว่ายังมีชีวิตก็ขอให้อยู่ดีมีสุข อยู่ดีมีแฮงเนาะนะคะ ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันนะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ